สวัสดีครับชาวราศีมีนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมีนหรือชาวราศีมีน สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนพฤศจิกายน 2568 นี้เป็นในช่วงของครึ่งเดือนหลังเดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user Boopaya นะครับ เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวมีนลัคนามีนจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไร รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับไพ่ใบแรกนะครับได้เป็นไพ่ The World 2 ดาบ 4 ไม้ ไพ่ไนท์ถือดาบแล้วก็เป็นไพ่6เหรียญโอเคครับสำหรับชาวมีนลัคนามีนนะครับความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างดูมีพลังงานของความรู้สึกที่โอเคดีนะครับมีการอบอุ้มความรู้สึกระหว่างกันและกันมีความมั่นคงที่ดีมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความรักความสัมพันธ์ที่สามารถเข้าแบบหมายถึงว่าเข้าหากันได้ดีขึ้นนะครับพัฒนาและเติบโตได้ดีขึ้นแต่นะครับช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรไปเป็นตำแหน่งปุตตะคือตำแหน่งตรีโกณกับลัคนาเรียกว่าตำแหน่งธรรมเกณฑ์ทำให้ดาวประจำตัวได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดและธรรมเกณฑ์ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ดีมากที่จะทำให้เรามีสติปัญญามีความคิดมีความสุขความสมหวังเพราะ ปุตตะคือเรือนอารมณ์และดาวพฤหัสบดีเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนอารมณ์เนี่ยเป็นตำแหน่งมหาอุดเลยทีเดียวแสดงว่าคุณจะโดดเด่นท่ามกลาง คนหมู่มากนะครับแล้วก็สามารถที่จะเติบโตพัฒนาได้ดีขึ้นหาความรู้หาการต่อยอดหาการพัฒนาก้าวหน้าตำแหน่งขึ้นมาที่ดีได้รับการสนับสนุนอุปการะคุณจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีขึ้นมีคนช่วยเหลือคนคอยสนับสนุนเกื้อหนุนกับความรู้สึกหรืออะไรหลายๆอย่างที่ดีขึ้นและนะครับอิทธิพลของดาวอาทิตย์และอังคารเนี่ยโคจรเข้าไปสู่เรือนสุภะแล้ว ได้ตำแหน่งเกษตรบดีนะครับอังคารเนี่ยกับการเงินเนี่ยมันจะดีนะครับแต่ก็ต้องระมัดระวังนะเพราะอังคารกับอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวคู่แตกหักกันนะระมัดระวังจะมีปัญหามีประเด็นนะครับแล้วก็อาจจะต้องมีโอกาสของการซ่อมบ้านซ่อมรถซ่อมบ้านเกิดขึ้นนะครับหรือเปลี่ยนแปลงรีโนเวทบ้านแบบนี้ก็ได้เนาะทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับในเรื่องของความสัมพันธ์อิทธิพลของดาวพุธคือดาวคู่ของคุณโคจรถอยหลังลงไปในภพเรือนมรณะเรียกว่าเหมือนถอยหลังแล้วตกคลองเลยนะครับ อันนี้ต้องระมัดระวังเพราะดาวคู่เนี่ยถอยหลังมันทำให้เกิดสภาวะของอารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ชัดเจนไม่ใช่ไม่ชัดเจนไม่ เขาเรียกว่าไงดีเหมือนกับสองจิตสองใจกับความรู้สึกในเรื่องของการตัดสินใจสองดาบเกิดขึ้น สองดาบเนี่ยนะครับไม่ได้แปลว่าเขาหลายใจหรือโลเลแต่มันเป็นลักษณะของความตัดสินใจไม่ได้ว่า เขาจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์ดีหรือเขาจะยังคงอยู่หรือเขาจะไปเขาจะ move on นะครับหรือเราอาจจะ move on เราตัดสินใจไม่ถูกในการตัดสินใจเหล่านั้นเพราะสองดาบมันคือความลังเลความรู้สึกและมีไนท์ถือดาบบางครั้งเนี่ยใช้อารมณ์ในการตัดสินใจบ้างเพราะอาทิตย์กลางคันเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนสุภะสุภะแปลว่าความสุขความสมหวังนะครับมันก็เลยทำให้เรามีความคาดหวังมากจนเกินไปไพ่บอกว่าค่อยเป็นค่อยไปแหละเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างน่าจะยังมีความมั่นคง Four of Wands เกิดขึ้นความสุขความสมหวังความมั่นคงยังดีอยู่นะครับประคับประคองอบอุ้มกันและกันจาก Six of Pentacles นะครับการได้รับการช่วยเหลือการสนับสนุนกับกันและกันที่ดีแล้วก็ The World นะครับมีโอกาสที่คุณกับคู่ครองกับคนรักเนี่ยน่าจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลนะครับหรืออาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างอ้อลืมไปว่าสำหรับชาวมีนลัคนามีนคุณอาจจะมีคู่ที่อาจจะ ไปอยู่ต่างถิ่นแดนไกลหรือเป็น long distance relation ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะครับหรืออาจจะไปทางไกลหรือคู่อาจจะเจ็บป่วยได้อันนี้จะมี3กรณีที่คู่โคจรถอยหลังแล้วตกในเรือนมรณะมี3รูปแบบนะครับไม่เจ็บป่วยคู่ไม่เจ็บป่วยก็ต้องไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศที่อยู่ไกลกันนะครับหรือต่างจังหวัดที่อยู่ไกลกันเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะทำให้ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาอาจจะมีปัญหากันก็ได้นะอันนี้ทีนี้เรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันต่อนะครับแต่พยายามประคับประคองไปแล้วทุกอย่างจะค่อยดีขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูไพ่กันต่อสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนเพิ่มเติมนะครับ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไรกันต่อ1ไม้6ถ้วยนะครับ อัศวินถือดาบมา2ใบแสดงว่าต้องใช้อารมณ์กันเยอะนะเนี่ยเห็นไหม5ดาบขึ้นมา5ไม้ขึ้นมาด้วย ใบสุดท้าย2ดาบก็ยังขึ้นมาเหมือนกันอิทธิพลใต้สำรับ4ไม้มา double อีกแล้ว ไพ่ double เยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเรียงไพ่ double กันนิดนึงเนาะอ๋ออัศวินถือดาบตรงนี้ตรงกัน4ไม้อัศวินถือดาบ2ดาบตรงกันเลยโหตรงกันเยอะมากสำหรับชาวราศีมีนลัคนามีนแต่ไพ่สุดท้ายเนี่ยมันเป็นไพ่ของความขัดแย้งกันเพราะความขัดแย้งของเขากับเราเนี่ยอาทิตย์อังคารเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนสุภะเนี่ยระมัดระวังจะมีปัญหาคนกับคนในครอบครัวที่จะมีปัญหามีประเด็นกันได้นะครับมันก็จะลามมาถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่คุณสามารถที่จะควบคุมมันได้เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับส่งกระแสสัมพันธ์ถึงดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวคู่มิตรและอังคารที่เป็นดาวคู่สมพลที่อยู่ในเรือนสุภะเลยสามารถควบคุมสถานการณ์ตรงนั้นได้แค่อาจจะมีความลังเลบ้างหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรู้สึกหงุดหงิดใจบ้างไม่ได้ดั่งใจบ้างแต่ถ้าประคับประคองไป เชื่อว่าความรักความสัมพันธ์ยังสามารถคลี่คลายและแก้ไขปัญหาตรงนี้ไปได้จากไพ่ใบนี้คือเป็นไพ่ The World นะครับแล้วก็ Four of Wands แปลว่าความรักความสัมพันธ์ยังคงมั่นคงอยู่ส่วน6เหรียญคือการประคับประคองเหมือนผู้หญิงคนนี้กำลังจะโอบอุ้มนะครับเป็นเหมือนต้นไม้นะครับโอบอุ้มกันและกันอยู่มันหมายถึงความรู้สึกที่อาจจะยากลำบากแต่มันก็ยังมีโอกาสของการที่ยังเห็นอกเห็นใจกันได้สุดท้ายนะครับความรักความสัมพันธ์จะเกิดความมั่นคงเกิดความเชื่อใจกันดีขึ้นและก็ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงไปในทางที่ดีจากไพ่ The World นะครับเนาะนี่3ใบนี้เป็นไพ่ของพลังงานของความรู้สึกที่ดีมากสำหรับชาวมีนและก็ลัคนามีนทำให้ความสุขความสมหวังสิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นกับตัวคุณมากขึ้นขอให้เราใช้สติใช้ปัญญาใช้ความคิดใช้สิ่งดีๆนะครับที่จะไป เขาเรียกว่าเหมือนกับไปประคับประคองไปช่วย เหลือเกื้อกูลกันหรือว่าไป ทำให้ healing ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งให้มากขึ้นมันมี2กรณีนะครับคือเราไป healing ความรู้สึกของเขาหรือเราอาจจะต้อง เขาเรียกว่าเหมือนกับปล่อยวางความรู้สึกแล้ว healing ตัวเองแล้วกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ที่คุยกันหรือ ปฏิบัติต่อกันไปในทางที่ดีแล้วก็วางละทิ้งความทิฐิใส่กันเนี่ยเอาทิ้งมันไปนะครับเริ่มต้นใหม่แล้วควรที่จะเปลี่ยนแปลงปรับปรุงหลายๆส่วนให้มันดีขึ้นนะครับนะชาวราศีมีนและลัคนามีนมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะครับย้ายที่อยู่ ย้าย อะไรแบบนี้ได้นะครับเพราะว่าดาวพุธเนี่ยคือดาวคู่แล้วก็ดาวครอบครัวโคจรตกในภพเรือนมรณะอาจจะมีการเจ็บป่วยหรืออาจจะมีการยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยได้นะครับเนาะสำหรับชาวมีนก็มีโอกาสประมาณนี้ได้แต่ว่าความรักความสัมพันธ์ยังไงก็ยังมีโอกาสที่จะยัง transform หรือการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นและก็มั่นคงขึ้นแค่เราอาจจะต้องงดการใช้อารมณ์ในการตัดสินใจนะครับแล้วก็พยายามค่อยเป็นค่อยไปความรักความสัมพันธ์ยังสามารถที่จะมี passion แรงดึงดูดแรงกระตือรือร้นสิ่งดีๆเข้ามากับชีวิตมากขึ้นแล้วก็มีไพ่6ถ้วยคือความรักความสัมพันธ์ใครที่ห่างหายไปเงียบไปมีโอกาสที่เขาจะกลับมาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะครับหรือใครที่มีปัญหาใจกันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเคลียร์ความสัมพันธ์นะครับแล้วสามารถที่จะกลับมาคุยกันกลับมาสานสัมพันธ์แล้วก็เกิดความรู้สึกที่มั่นคงต่อกันจาก4ไม้ด้วย1ไม้4ไม้แล้วก็6ถ้วยเป็นพลังงานที่ดีสำหรับชาวราศีมีนและก็ลัคนามีนมากๆเลยที่คุณอาจจะยังได้รับความรู้สึกที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็สามารถปลดล็อกปัญหาตรงนั้นแก้ไขปัญหาได้ตรงจุดขึ้นเพราะดาวประจำตัวเนี่ยส่งกระแสสัมพันธ์ไปถึงความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นและก็แก้ไขควบคุมสถานการณ์สิ่งเหล่านั้นได้ทำให้ความสัมพันธ์มันดูมี อนาคตดูมี passion ดูมีความรู้สึกดีๆทำให้หลายๆเสี่ยวหลายๆส่วนนะครับหลายๆอย่างนั้นลงตัวแล้วก็ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นการกลับมาของเขาคนนั้นก็มีส่วนใครที่จะละทิ้งและ ไปเริ่มต้นใหม่ก็จะมีความสุขที่ดีมากกว่าเดิมอาจจะมีคนอื่นๆเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะครับอาจจะเป็นคนใหม่ก็ได้อยู่ที่ว่าชาวมีนลัคนามีนนะครับเลือกคนเก่าหรือคนใหม่นะครับมันก็อยู่ที่คุณตัดสินใจนะครับเนาะเพราะนั่นเป็นดวงของคุณก็เอาไว้เป็น guideline ให้กับตัวคุณสุดท้ายคุณก็จะลงเอยแล้วก็มีความสุขความสมหวังแต่ต้องมองในระยะ long term หรือว่าในระยะยาวอีกสักนิดหนึ่งแล้วทุกอย่างจะโอเคนะครับก็ฝากไว้ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมก็ยังไม่ตรงทุกคนเอาไว้ ไปปรับประยุกต์ใช้นะครับหรือถ้าต้องการติดต่อดูดวงแบบแม่นยำก็ดูดวงส่วนตัว add ไลน์ได้ที่ Boopaya 59ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ